สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนที่ไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างหน่อยเนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้ เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าได้พี่น้องเอามาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า086 286 486 686 886 986 867 สองตัวเพิ่นที่6886 6776เท่านั้นสองตัวเพิ่นพี่น้องคะพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะ มักก็ค่อยจวดเนาะค่ะพี่น้องคันบ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดสตางค์ แอดสตางค์บอกว่าเด่นบนตัวเดียวแขนๆงวดที่แล้วเด่นอยู่ที่9เนาะจ้ะงวดนี้เด่น9 9ว่าซั่นพี่น้องคะพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเด่นบนตัวเดียวแอดสตางค์เด่น9พี่น้อง9ยังอยู่ปะนะ ต่อไปเลยจ้ะแอดสตางค์เราบอกว่าจังซี่ล่ะ เลขเก้ายังอยู่อีกเด้อว่าซั่นแอดสตางค์เราว่าเนาะเอาผู้ใดมักเก้าข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักเก้าข้างเทิงก็จวดจาดนำเพิ่นได้เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของแอดสตางค์เนาะต่อไปเลยจ้ะ เนี่ยเพิ่นถามว่าจั่งซี่ล่ะอีกซ่องหนึ่งลงเลขเก้าอีกซ่องหนึ่งลงเลขหกพี่น้อง อย่าไปสิบอก พี่น้องสังเกตตรงนี้ดีๆเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย อันนี้เด่นล่างนะคะพี่น้องคะสูตรนี้เด่นล่างแบบสองโตมาโตเมื่อเช้ายายไพ่ลงให้ เด่น10หน่วยบนแล้วก็เด่นบนตัวเดียวพี่น้อง เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งดีๆแล้วก็สังเกตดีๆนะคะตรงนี้นะพี่น้องเนาะเพิ่นสิมาอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างได้บัดแบบ2ตัวมาตัวแล้วก็ยังเหลือเด่นล่างอีกตัวเดียวนะคะเด่นล่างตัวเดียวสำหรับแนวทางของอาจารย์มังกรเมไลมาเบิ่งเด่นล่างแบบ2ตัวมาตัวก่อนนะพี่น้องเนาะ บ่แม่นเพิ่นสิถามว่าอันไหนของแท้อันไหนของปลอมของที่ยายแพ้มาลงของแท้เบิดนะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของอาจารย์ท่านนี้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสิเขียนไว้ เด่นบน แล้วก็จะมี10หน่วยบน แล้วก็จะมีเด่นบนล่างนะคะ พี่น้อง เพิ่นจะมีแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาเบิ่งได้เนาะอันนี้เด่นล่างแบบ2ตัวมาตัวงวดที่แล้ว4กับ6มา4งวดนี้0กับ2นะคะ พี่น้องคะ0กับ2มาโตเนาะเอามากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของ อาจารย์มังกรเมไลเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะฟังให้เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกไฮเปอร์พี่น้องรัชนกไฮเปอร์ไม่ใช่แอดรัชนกเด้อเพิ่นมีไฮเปอร์น้ำกลพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเอา2ตัวสูตรใหม่ค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอ แนวทางเทิงเพิ่นเนาะมาได้บนล่างนี่แหละสำหรับแนวทางของอันแอดรัชนกไฮเปอร์เพิ่นบ่ได้ลงมาให้หลายงวดแล้วพี่น้องมาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นลงให้จะโอเคบ่เนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางแอดรัชนกไฮเปอร์เนาะจ้ะหายไปโดนเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง คู่โต๊ด2ตัวไทยข้างเทิงแนวทางของนักรบอิสระเนาะ มาเบิ่งครั้งวันนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่6 7 8นะคะ เก่าเนาะเพิ่นบอกว่าหลัก10อยู่ที่6หลักหน่วยอยู่ที่9 9พี่น้องเก่ามาแน่นอนเพิ่นว่า6 9 7 9และ8 9เลขดับอาจารย์ชนพลยังไม่มานะดับบนดับล่างยังไม่มาเนาะค่ะพี่น้องคะรอก่อนนะจ๊ะเนาะเอาดับยายไพ่ไปก่อนดับล่าง7พี่น้องคะยายไพ่ดับล่าง7งวดนี้แต่ว่าเลขเด่นเด่นบนอย่างเดียวแล้วก็เด่นบนล่างยังบ่ทันมีเวลาทำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับกาแฟค่ะกาแฟหรือว่าค่าเน็ตที่เพิ่นโอนให้มา200กลับไป ขึ้นกลับไปได้20ล้าน24ล้านเด้อพี่น้องเด้ออ่ะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนสำหรับค่ากาแฟขอให้มันๆแบบนี้ตลอดเด้อค่ะพี่น้องค่ะเด้อสำหรับค่ากาแฟหรือว่าค่าเน็ตที่โอนมาให้ยายไพศรีเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาโป๊กเขียวสั่งมาบนล่างแคปหน้าจอเลยพี่น้องขยายได้ซ้ำนี่คันขยายหลายกว่านี้พี่น้องจะแคปหน้าจอบ่ได้เต็มเนาะค่ะ เด่น10หน่วยบนเด่น10หน่วยล่าง นะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของปกเขียวผู้ใดมักแนวทางปกเขียวกับแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะ จวดจาดน้ำเพิ่นได้พี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง1 มีนาสัญจรสงขลาเด่น10หน่วยบน เด่น10หน่วยล่างเอาพี่น้องปกเขียวสั่งมาบนล่างคือกันนะคะเอาพิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางดับล่างทำมือ แนวทางของ SKE เนาะ เลขดับล่างพี่น้องจ้า เพิ่นบอกว่าดับสองล่างว่าสั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอัน เด่นบน พี่น้อง เด่นบนมาแฮงมากเลยเก้างวดนี้เนาะ อันนี้จะเป็นแนวทางของแอดพี่ชัยใจหวานเนาะ เพิ่นบอกว่าแค่เคาะเบาๆเด้อว่าสั่น อัดไป อัดได้ เคาะเบาๆ อัดได้ อัดโลดว่าสั่น เพิ่นว่าอัดเก้าว่าสั่น เก้ามาเทิงพี่น้องค่ะ เพิ่นว่าเนาะ ผู้ใดมักเก้าก็จวดจาดนำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง 10 หน่วยบน 10 หน่วยบนของแอดมิด งวดที่แล้ว 12 กุม 12 16 กุมภา เข้าเก้านะคะ มาหลัก 10 เนาะ งวดนี้ 10 หน่วยบน 1 มีนาเนาะ 0123 มาตัวใดตัวหนึ่งนะคะพี่น้องคะ มาตัวใดตัวหนึ่ง 10 หน่วยบนว่าสั่น ยายไพทำแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ เลขเด่นบนยายไพอย่างเดียวอยู่ที่ 9 กับ 0 เนาะพี่น้อง งวดนี้ทำแล้ว เด่นบนอย่างเดียว บนอย่างเดียวนะคะพี่น้องนะ เด่น 9 กับ 0 งวดนี้เนาะจ้ะ มาเบิ่งแนวทางเด่นล่างอาจารย์ชวโรจน์เนาะ อาจารย์ชวโรจน์บอกว่าเด่น 3 กับ 4 งวดที่แล้ว เด่นล่าง 3 กับ 4 มาทั้งล่าง ทั้ง 3 ทั้ง 4 งวดนี้ 7 กับ 8 7 ติดดับยายไพพี่น้องจ้า เหลือ 8 ตัวเดียว 8 ยังดี 86 มาแฮงๆ เดี๋ยวยายไพจะไปหาล็อต 8668 ไว้อยู่พี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 หลัก 10 บน และเพิ่นให้มาเนาะจ้ะ เพิ่นให้บอกว่าหลัก 10 8 กับ 0 เนาะจ้ะ 8 กับ 0 เพิ่นเลยบอกว่า 486 406 แนวทางของคน ป.4 เนาะจ้ะ งวดที่แล้วเพิ่นจับหลักผิดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้ 3 3 อยู่หลักร้อย เพิ่นให้ว่า 395 เนาะ สำหรับแนวทางของคน ป.4 เนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดคม แอดคมบอกว่าเด่นบนล่างแบบ 4 ตัวและแบบ 3 ตัว แบบ 4 ตัว 7036 นะ แบบ 2 ตัว แบบ 3 ตัวมาได้บนล่างทั้งสองอันเลยนะพี่น้อง 701 ชนกันอยู่ที่ 7 กับ 0 นะคะพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดคม สูตรนี้ก็เข้าดีเนาะค่ะ ผู้ใดมักแนวทางแอดคมก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าปริญญาใจ หัวใจเพื่อเธอ หรือว่าศาลาพักใจเนาะพี่น้อง เลขตารางเพิ่นมีอยู่ที่ 3519687 นะคะพี่น้อง เด่น 6 กับ 7 เด่น 8 กับ 9 ถ้ามีเบิ้ลก็จะเบิ้ล 66 77 88 99 พะนะพี่น้อง ลงเว้าไทยแล้วเด้พี่น้องคะ ต่อไปแล้วจ้ะ เว้าไทยก็เป็นเด้อยายไพบัตรทะนิว่าซั่น แนวทางบนว่าซั่น สูตรนี้เนาะค่ะพี่น้อง บ่รู้จักลายมือเพิ่น บ่จักชื่อเพิ่นพร้อมเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่นบนงวดที่แล้วเด่น 9 แต่ว่าเอาลงให้เด้พี่น้อง แต่ว่าบ่จักชื่อเพิ่นเนาะค่ะ งวดนี้ 9 คือเก่านั่นพี่น้อง ยายไพก็ยังไปติดนำเขาเจ้าอยู่เด้ 9 กับ 0 ยายไพเด่น 9 กับ 0 เนาะ เด่นบนอย่างเดียว เดี๋ยวเด่นบนล่างใจเย็นๆเนาะพี่น้อง เลขเด่นบนล่างทำยากเนาะ อ่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่น เพิ่นบอกว่าแอดวันชัย 110 หน่วยข้างเทิงเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 88 85 89 และ 86 ข้างเทิง สำหรับแนวทางสองตัวแอดวันชัยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นหลักร้อยเพิ่นให้อยู่ที่ 8 เด้พี่น้อง สำหรับแนวทางแอดวันชัยเพิ่นหลักร้อยอยู่ที่ 8 ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เด่นล่าง ล่าง 0 กับ 2 มาโต สำหรับแนวทางของแอดวันชัยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของนายสมาร์ทเนาะ อาจารย์สมาร์ทบอกว่า 6996 อั้นตามเคยว่าซั่นพี่น้อง ตอนนี้ดังมาก ขอให้ทำใจนะคะ ผู้ใดมักเก้า 6996 พะนะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดมุกเนาะ 10 หลัก 10 น่าจะหลัก 10 เทิงเนาะ เพราะว่างวดที่แล้ว 349 มา 9 หลัก 10 เนาะจ้ะ งวดนี้ 167 167 มาหลัก 10 บนแอดมุกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เพิ่นบอกว่า เพิ่นให้มาเนาะ เพิ่นบอกว่า 67 68 77 78 กัน 58 เนาะ จับ 5 กับ 9 ใส่หลักร้อยว่าซั่น อันนี้ให้ด้วยใจนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ เนี่ยพี่น้อง สูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งล่างนะคะ ล่างอย่างเดียวเป็นสูตรใหม่ให้ด้วยใจเนาะ เพิ่นบอกว่า 79 70 69 60 59 และ 50 นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้สูตรที่งวดที่แล้วออกของเพิ่นอีหลีพี่น้อง ออกโตดๆเนาะ งวดนี้ 564 554 และ 354 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ สูตรนี้ 286 386 และ 486 แนวทางเทิงอย่างเดียวเด่น 8 กับ 6 นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันเพิ่นอันนี้เพิ่นบอกว่า 10 หน่วยข้างเทิง สำหรับแนวทางของแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรนี่ล่ะ งวดที่แล้ว 10 หน่วยข้างเทิง งวดที่แล้วให้ 5 กับ 6 มา 5 เนาะจ้ะ ออก 395 เนาะ หลักหน่วยเนาะจ้ะ งวดนี้ 6 กับ 7 6 และ 7 มาตัว สำหรับแนวทางเด่นบนแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อ่ะ ปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดสวนแตงเนาะ แอดสวนแตงเพิ่นบอกว่า เด่น 4 กับ 5 นกกระฮ้องพอดีเนาะ 0 R 50 51 54 41 42 46 สามตัวแคปหน้าจอสำหรับแนวทางสวนแตง เน้น 05 กับ 15 ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า